สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอคลิปของเกม tacticool เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่รอบนี้มากันกับเพื่อนๆที่แบบเคยมาด้วยกันหลายๆคนแล้วอ่ะ เออเคยเอ้ยไม่ใช่มาด้วยกันหลายๆคน มาด้วยกันหลายๆครั้งแล้วนะครับ ร่วมลุยด้วยกันหลายๆครั้งแล้วนะ นะ ก็จะไปดูแต่ละคนนะ บางทีผมอาจจะพากตกหล่นไปหน่อยนะครับ เพื่อนๆบางคนนะ ผมวิ่งไปไม่เจอท่านหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า โอเคฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วก็ Subscribe นะครับ สำหรับส่วนของ YouTube นะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับผม อ่า มาเริ่มเลยตอนนี้มานะครับ นำทัพโดยคุณลีนะครับ จากสปป.ลาวเช่นเคยนะครับ แล้วก็คุณแชมป์นะครับ บ๊อบบี้สแวกเกอร์นะครับ แล้วก็ ซี คิว เอ็น นะครับ แซด คิว เอ็น นะครับ คุณบอลนะครับผม แล้วก็คุณกอล์ฟนะครับ จี โอ เอฟ จี โอ เอฟ นะครับ จี โอ แอล เอฟ นะครับ แล้วผมนะครับ ก้อบแก้บนะครับผม มาฮะ มาครับ ลุยครับ พร้อมครับ โอเคนะ ทุกคน พร้อมนะครับผม ไป เจอคุณแชมป์ก่อนฮะ แล้วก็ โอ้โห คุณลี <laughs> คุณลีแว้นไปก่อนแล้ว คุณลีบอก โอ้โห ใส่แว้นมาแล้วคุณบอลฮะ เอาครับ ไปรวม ไปรวมกลุ่มผม ไปรวมทีมกับเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ ผมรวมทีม โอ้โห คุณแชมป์ <laughs> โทษทีฮะ ศพผมเนี่ยสะเด็นไปโดน สะเด็นนะสะเด็น กระเด็นนะ น่าจะกระเด็นนะ ศพผมเนี่ยกระเด็นไปโดนคุณแชมป์นะครับ ก็เลยเดี่ยงมาทั้งคู่นะ <laughs> เวนแท้ๆอ่าลุยต่อเลยจ้ะ แล้วเขาได้กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อนเกิดยังเนี่ย อ่า เกิดแล้วคนนึงฮะ ไปหาสองแล้วครับ นะ มาเรื่อยๆ มาเล่นกันสนุกๆนะครับผม อ่า สนุกก็เก็บแรงได้นะ สนุกได้เก็บแรงได้นะ ไม่ใช่ว่าสนุกแล้วเก็บแรงไม่ได้ บางคนเนี่ยเห็นไหมคุณอย่างคุณแชมป์แกก็ยังมาเก็บแรงกาพวกผมนะครับ เออนะคุณแชมป์แกโอ้โหสายโหดนะ เรียกผมอาจารย์พร้อมนะ แกน่าจะเป็นอาจารย์ผมมากฝ่านะ มาเรียกผมมาจงอาจารย์นะ <laughs> นะคุณคุณแชมป์เนี่ยไปครับล้อเล่นครับล้อเล่นนะครับ ไปครับคุยกันซึ้งๆนะ นะ มาครับ คุณบอลนะ คุณบอล <laughs> คุณบอลนิ่งอยู่ คุณบอลกำลังเตรียมเตรียมอยู่นะครับ เตรียมอยู่ โอเคครับ ไปครับ คุณบอล เออซิกแซกซิกแซกไป ไปครับ นี่ ต่อมาครับ ซ้ายขวา คุณแชมป์อยู่ฝั่งขวาสุดนะครับ คุณบอลเข้ากลางนะผมมาซ้ายนะ คุณก๊อฟวิ่งตามมานะครับ อ่า ผมดักตอนนี้ต่อนะ ผมขอดักนี่ก่อนเลยนะครับ เราทำร่วมรบครับ เอาเจอแล้วหนึ่งครับ มิกกี้ครับ เรียบร้อยครับ ผมโดนสอยฮะ อ๋อ เขาฝั่งนู้นเขาพลาดมาครับคุณบอล โอเคนะ อันนี้คุณบอลนะครับ คุณบอลนะครับ สวัสดีครับคุณบอลครับ โอเคนะฮะ รับชมคลิปตัวเองด้วยนะ <laughs> คุณอยู่ในคลิปผมแล้วนะ <laughs> ไปละจ้า เอาแล้วนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ น่าจะมี อะไรเข้ามานิดหน่อยนะ สำหรับคุณบอลนะครับ น่าจะมี ปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะผมเองเนี่ยบางทีเน็ตเน่าบ้างอะไรบ้างเพราะผมใช้เน็ตหอครับ ผมอยู่หอครับ แล้วก็อีกอย่างนึงผมใช้โน้ตบุ๊กนะ แต่เดือนเนี้ยสิ้นเดือนเนี้ย ต้นเดือนหน้าเนี่ย อุ้ย ก็เห็นอยู่ว่ามีระเบิดนะ แล้วจะวิ่งไปอยู่นะครับ คุยเพลินคุยเพลินต้นเดือนหน้านี้เดี๋ยวผมจะอัพอัพอัพแรมนะอัพแรมโน้ตบุ๊กนะ เพราะว่าผมใช้โน้ตบุ๊กในการในการ stream ในการไลฟ์หรือในการ ทำคลิปนะครับ มันก็เลย ติดติดเอาอีกแล้ว นะมันมันก็เลยติดติดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอัพแรมเพิ่มอัพอะไรเพิ่ม ผมยังไม่ได้ใช้ พี ซี ในการทำนะครับ อ่า นะตอนนี้เจอคุณก๊อฟนะครับ ไปกับคุณก๊อฟดีกว่านะ เออไม่ใช่ไปคุณก๊อฟดีกว่า ลองลองไปกับคุณก๊อฟดูนะครับ หรือว่าเออก๊อฟจ๋าไปด้วยจ้า ชื่อเดียวกันนะครับ ก๊อฟกับ ก้อบแก้บนะครับก๊อฟเหมือนกันนะฮะ ของเขา G O L F นะครับ ของผมนี่ ถ้าเป็นนั่นจะ โอ้ หลังแอนโทษทีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร loader นี่ว่า ผมโดนจากผมโดนจากฝั่งนู้นนี่ว่า ผมไม่ได้โดนจากคุณก๊อฟคุณก๊อฟพยายามเคลียร์ให้ผมนะ เฮ้ยแต่กี้เขาพยายามเคลียร์ให้ผมนะ แต่ผมทะเลอะทะล่าวิ่งไปโดยที่หมดแต่คุยนะครับ โดยทำให้ตอนนี้เสียคะแนนไปแล้วนะครับ คะแนนคะแนนตามอยู่นะครับ เพื่อนๆน่าจะหนักใจอยู่นะ เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมเอาจริงแล้ว อันนี้คือมันเปิดหัวนะ ผมผมถือเป็นการเปิดหัวแล้วก็ทักทายเพื่อนๆนะครับ อ่าทักทายคุณแชมป์นะผมนะผมก็เลยไม่ค่อยเอาจริงจังสักเท่าไหร่นะ ถึงจะเอาจริงจังก็ ก็ไม่ได้มากไปมากมายสักเท่าไหร่นะ อ๋อช่วยกันนะระเบิดนะคุณลีระวังโอ้โหฝั่งนู้นก็ต้องระวังกันนะเรา ผีผามากไม่ดีครับ นี่ฮะ นี่ได้ไหนนะหยุดตรงนี้ได้เห็นนะคุณเห็นไหม มันมีอยู่นะครับ มันมีตำแหน่งที่แบบแหลมๆอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าผมมาไม่ทันนะ ขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีนะ ขอโทษทีเพื่อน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 ๆน่าจะน่าจะเห็นกันแล้วนะว่ามันมันมีมันมาได้นะครับ ตรงนี้ เออ ผมเคยเจอในเจอเองอะสักทีสองทีแล้วผมไม่มั่นใจ รอบนี้ก็ลองมั่วๆมามันก็ได้ อ่าไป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 ต่อเลย ไม่กดดู YouTube อะไม่เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่กดดูไม่กดดูดู ad นะครับมันความจริงเกมฟรีกดดู ad ได้นะครับ อ่านี่ฮะอ่าคุยกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงขอคุยกันสักครู่นะครับ เอาละครับก็กลับมาที่tacticool เหมือนเดิมนะ ขออภัยทีตะกี้ผมลืมกดอัดนะทุกคน ห้าคนในทีมนะ ผมขออภัยทีนะครับ คุณหลีนะครับ คุณหลีที่บอกว่าตั้งใจตั้งใจเล่นมากๆ แล้วก็ตั้งใจเล่นมาตลอดนะครับ คุณหลีจะ จะจะหัวร้อนมากๆนะครับ เวลาที่ใครสักคนหนึ่งทำผิดพลาดไปแบบเหยียบกับระเบิดตัวเองเลยเลยไม่แกจะแกจะหัวร้อนนี้นะคุณหลีนะเออแกจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่มีอะไรหรอกครับ แกไม่ได้คิดอะไรนะเออแกไม่ได้ไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรนะแก อารมณ์ชั่ววูบหรือว่าปล่อยไปแค่นั้นเองนะส่วนคุณแชมป์กับคุณบอลเนี่ยฮะ ก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะบอทมันก็อย่างนี้เนาะ ใจเย็นนะ แต่มันก็สนุกดีนะ เวลาลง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 แรงอะไรนะครับผมผมไม่รู้นะดราม่งดราม่าอะไรนะครับว่าไปอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้มาต่อที่เดี๋ยวผมด้วนกดอัดเรียบร้อยอ่าอัดเรียบร้อยแล้วรอบนี้ไม่พลาดนะ ไปจริงๆแล้วตอนนี้ขอโทษทีทุกคน <laughs> เพื่อนๆขอโทษครับขอโทษ <laughs> กดอัดผิดพลาดไปนิดนึง โอ้โหอะไรมาข้างหลังอะ <laughs> อะไรมาข้างหลังแวบๆตะกี้ เนี่ยใช่ไหมนั่นใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นี่เองครับไปต่อครับ อ่าทักทายเพื่อนๆนะครับอ่าคุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟนะ คุณก๊อฟนะครับ ยิงครับโอ้โห เฮ้ยระวังระเบิดผมระวังระเบิดผมก๊อฟระวังข้างหลังโอ้โห อุ้ยเกือบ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 ขอโทษทีครับขอโทษทีขอโทษทีนะขอโทษทีนะ ไปต่อครับไปต่อครับ มาครับมาดิครับก็มาดิครับมาคุณบอลนะครับคุณลีนะครับผมตอนนี้ ใช้แผนเดิมครับใช้แผนเดิมนะใช้ใช้แผนเดิมที่เราเคยเล่นกันคือบุกอย่างเดียวนะบุกไม่ให้เขาเกิดอ่ะเขาเกิดมาก็ล่อเลยอ่ะ เนี่ย เขาเกิดมาก็ล่อเลยครับประมาณอย่างนั้น แล้วก็ เนี่ยบุกถึงที่เกิดนะวางแล้วก็วางไปเรื่อยเนี่ยวางแบบ นี่อืมอะไรอยู่ข้างหลังฉันแวบๆจ้ะ ไม่มีอะไรหรือไปจ้าลุยต่อจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพื่อนกันหาเพื่อนกัน เพื่อนอยู่ไหนกันหมดมีแต่ฟันนะครับตอนนี้อ่าเจอคุณแชมป์เจอคุณแชมป์แล้วครับ เจอคุณแชมป์นะครับ เจอคุณแชมป์นะตามคุณแชมป์ไปครับตามคุณแชมป์ไป มาถือมีดครับนี่ผมก็มีมีดเหมือนกันคุณแชมป์เห็นไหม เรียบร้อยสาหารน้องสี่ใครน่ะ sniper หรือเปล่าไอ้เซเว่นหรือเปล่า เอาดักไปอีกดักไปอีกตอนนี้มาครับ เอาเข้ามาก็โดนเลยครับเอาครับ เริ่มเริ่มเริ่มคล่องเริ่มรู้แล้วเอามาเหมือนแกจะสอนให้ผมใช้ทักษะมีดนะ หรือเปล่าแต่ผมไม่มีระเบิดฟ้าละไม่เป็นไรครับ เอาใครมาดีว่า เอาซินโดมาดีว่า ซินโดมอีกแล้วมันชื่ออะไรเนี่ยมันไม่ชื่อซินโดมันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ผมถนัดเรียกมันซินโดมอะ ไปแล้วครับ คุณบอลคุณบอลแว้นไปแล้วคุณบอลแว้นงั้นงั้นงั้นมาแล้วคุณบอลงั้นมาแล้วครับ นี่นั่งเราเล่นกับคุณบอลดีกว่าครับนี่ เยี่ยมเยี่ยมเลยครับเยี่ยม ไปครับ <laughs> นั่งเราเล่นกับคุณบอลนะคุณบอลตอนนี้ผมอยู่กับคุณนะคุณบอลอ๋อระวังเพื่อนระวังเพื่อนคุณบอลใจเย็นจ้ะใจเย็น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 ไปครับ มาก็มาดิจ้ะนี่ พามานั่งเล่นแอบก่อนไปแล้วไม่อยู่แล้ว นี่ครับรอรอมารอมาเดี๋ยวเพื่อน อ้าวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ <laughs> หลอยเลยหลอยรถเลยเอามายิงทำไมจ๊ะโอ้ยเรียบร้อย หนีดิอยู่ไหมอะอยู่ได้ไงอะ โอ้โหโดนคู่ มาโดนคู่ตายตอนจบเนี่ยโอ้โหร้อยสองสองแหลมจริง แหลมจัง ไปต่อสิไหมฮือ <laughs> แบบนึงดูแอบ <laughs> นี่เขาแซวเขาแซวผมนะเขาแซวผมนะ <laughs> ต้องรอเธออีกนานไหมสตรีมเมอร์เราหายไปไหนแล้วมีการแซวนะคุณแชมป์คุณหลีนะ <laughs> นิสัยไม่ดี ผมแวบเดียวเอง ผมไม่ฉี่มานะครับเจ็บท้องเจ็บท้องฉี่นะครับเจ็บท้องฉี่แวบ แน่ โอ้โห แค่นี้ทำเป็นแซวมันสตรีมเมอร์เราหาย <laughs> ต้องรอเธออีกนานไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยวรอบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอัพคลิปลง เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะถ้าจะเล่นกันแบบนี้นะผมมาตัวนี้เลย ผมบอกเลยผมมาตัวนี้เลยนี่ตากล้องตากล้อง <laughs> นี่ ไม่รู้หรอกเซอร์ไพรส์เลยดีกว่าครับมาแบบตากล้องนะอันนี้แบบ เกมนี้เกมนี้นะคลิปนี้นะเกมไม่ใช่เกมนี้นะคลิปนี้นะขอเล่นขอเล่นแบบหาสายฮาสายฮาสักรอบนะไปครับคุณก๊อฟนะคุณก๊อฟนะครับ คุณไอ้เหี้ย ระวังโดนนะจ๊ะระวังโดนนะจ๊ะระวังโดนนะจ๊ะ ไปต่อจ้า มาคุณแชมป์ครับแชมป์ไปต่อครับ ไม่บอกผมนี่เออถ้าบอกผมแต่แรกนี่สนุกแล้วงั้นน่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่มาหาคุณก๊อฟต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่คุณก๊อฟนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเขาอยู่ตรงไหนนะ ฝั่งนู้นเขาอยู่ตรงโอ้โหถ้าได้คุณกิฟมาด้วยนะหรือได้แดน่าสักสักตัวนะจะแหลมเลย เพราะว่าจะเปิดแผนที่นะผมจะสามารถเห็นได้หมดนะครับว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะแต่ ก็ โดนอีกแล้ว ต้องเอาเออเอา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 นี่ดีกว่า เออเอาอย่างเดิมดีกว่า นะแต่เป็นตากล้องเหมือนมันไปกับคุณหลีครับตอนนี้เกิดมาพร้อมคุณหลีไปกับคุณหลีนี่ ลีอย่าเครียดนะ <laughs> ลีจ๋าอย่าเครียดนะจ๊ะเออ นะผมแบบนี่หน่อยนะครับขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อย ไปต่อครับ สองต่อครับเอาครับเอาดีครับได้ครับโอ้โหโดน เฮ้ย ผมว่าผมว่านี่นี่ไม่ธรรมดาแล้วไหม ผมว่านี่มันไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ธรรมดาแล้วนะ อ่า <laughs> คิดไปเองนะคุณบอลนะเจอคุณบอลครับไปกับคุณบอลครับ คุณบอลนะกับคุณแชมป์นะครับ บอลจ๋าแชมป์จ๋า ผมมาช่วยแล้วครับโอ้โหโดนเหมือนกันนะโดนโดนเหมือนกันนะ มาลากมาโดนลากมาโดนระเบิดจนได้อ่ะ ไม่รู้หรอก เออ นั่น มันต้องเล่นระยะอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้ไม่ทันไม่เป็นไร B โอเค B โอเคแล้ว เขามาฝั่งนู้นนี่หว่า เดี๋ยวผมฉีกมานี่แว็บนึงนะ เนี่ย แล้วผมจะดอดหลัง ผมจะดอดไป A เอ้า ไปสิ ติดจัง ไม่ติดหรอก คอมเราไม่ดี ไม่ใช่คอมด้วย โน้ตบุ๊กด้วย เจอแล้วหนึ่งนะ เดี๋ยวเก็บกัน เดี๋ยวนะคุณลีนะครับ ตอนนี้คุณลีนะ อ้าว เหมือนจะเจอ อ่า คุณบอลต่อครับ แล้วก็ไอพ่นนะ ตายก็ไอพ่นแท้ๆตายแล้ว ตายจริงตัวเธอ ชุดโคตรเท่อะชุดมันชุดมันเท่นะ ผมว่าชุดมันเท่นะสเน็กนี่ผมว่าชุดมันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่าชุดตัวนี้เท่กว่า ไม่รู้นะ สายตาผมอะ เออนั่นแหละ อุ้ยอ๋อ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  เดี๋ยวนะ สเต็ปเป็นอย่างนี้เองเหรอ ขอเริ่มเดี๋ยวนะ ไปเลย ไปเลยครับ เออ เยอะนะใช่ไหม เยอะนักเหรอ เยอะนักเหรอ ฮะหยอดหยอดหยอดนะจ๊ะ ไม่ได้ฮะ เดี๋ยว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 เล็งเล็งเล็งไปครับคุณลีครับคุณลีไปคุณลีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เจอของจริงแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่บอทแล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่บอทแล้วนะ ผมมั่นใจว่าไม่ใช่บอทแล้วโอ้ย หาดักนะ ดักถูกนะ ดักถูกนะ ดักถูกไม่เท่าไร เดี๋ยวต้องเจอตัวนี้ผมครับ ซึ่งอ้าวพ่ายแพ้ไปแม่จบเกมไป ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมกันนะ ก็มีคลิปสนุกๆให้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับผมผมไม่หยุดที่ที่เดิมอยู่แล้วแหละ นะ นี่ ad เขาจะเป็นแบบนี้แหละพวก ad พวกอะไรพวกนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคนะในในคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า กดสิ